อีทเข้าครัววันนี้จะมาสอนทำเมนู BBQ Pork with Sauce กันจ้า วัตถุดิบมีดังนี้ซี่โครงหมูที่เป็นพระเอกของเรา แล้วก็ส่วนผสมของซอสหมักตามนี้เลยนะทุกคน วัตถุดิบของเครื่องเคียงก็จะมีตามนี้เราจะทำโคสลอแล้วก็มันฝรั่งทอดแล้วก็ผักดองกัน ขั้นตอนแรกเราก็ใส่ส่วนผสมของซอสหมักทั้งหมดลงไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซอสพริกซอสมะเขือเทศน้ำพริกเผา น้ำมันหอยน้ำผึ้งงาขาวคั่วน้ำมันพืชผักชีฝรั่งสับแล้วก็ผงปาปริก้า แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน
แล้วซี่โครงที่เราต้มจนเปื่อยก็ได้ที่แล้ว
นำมาทาซอสก่อนหนึ่งรอบแล้วก็เข้าอบได้เลยค่ะเราเราก็มาทำโคสลอที่เป็นเครื่องเคียงของเรารอก่อน แล้วก็ใส่ส่วนผสมทุกอย่างนะคะปรุงรสตามใจชอบ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยต่อมาเป็นน้องมันฝรั่งทอดแล้วก็หั่นมันฝรั่งแล้วก็เอาไปทอดให้กรอบแล้วก็เหลืองแบบนี้เลย น้องซี่โครงก็อบเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาทาซอสกันรอบที่สองแล้วก็เอาเข้าไปอบอีกรอบนึงเสร็จแล้วน่ากินมากทุกคน ขอบคุณหลักสูตรเพื่อเพิ่มความอร่อยและสนุกสนานและสถานที่ดีๆจาก พี ไอ เอ็ม Food Academy สามารถเข้าไปเรียนเมนูนี้กันได้ที่ พี ไอ เอ็ม และมีแจกโค้ดคูปองส่วนลดในลิงก์ด้วยนะทุกคน